สวัสดีครับวันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวอีกแล้วนะครับเป็นการอัปเดตราคาข้าวของวันที่ย9ิบกันยายน2565นะครับเป็นราคาข้าวเปลือกที่ความชื้นไม่เกิน15%เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับมาเริ่มดูที่ข้าวเปลือกก้านาปังนะครับปี2565จังหวัดน,นครสวรรค์ราคา9,400บาทถึง9,600บาทจังหวัดพิจ,จิตร9 2 0 0บาทถึง9,500บาทจังหวัดพิษณุโลก 9,300บาทถึง9,500บาทจังหวัดกำแพงเพชร9,100บาทถึง9,300บาทจังหวัดสุโขทัย9,100บาทถึง9,200บาทจังหวัดสุพรรณบุรี9,500บาทถึง9,600บาทจังหวัดเพชรบูร์9,200บาทถึง9,300บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา9,500บาทถึง9,600บาทจังหวัดชัยนาท9,600บาทถึง9,700บาทจังหวัดลบบุรี 9200บาทถึง9400บาทจังหวัดอุทัยธานี9000บาทถึง9400บาทจังหวัดสระเเทงเซา9400บาทถึง9500บาทจังหวัดราชบุรี9600บาทถึง9700บาทจังหวัดนครนายก9500บาทจังหวัดปทุมธานี9300บาทถึง9500บาทจังหวัดนครปฐม9500บาทถึง9600บาทจังหวัดอ่างทอง9400บาทถึง9500บาทจังหวัดสิงห์บุรี 9,400บาทถึง9,700บาทวันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับมาที่ข้าเปลือกหอมมะลิปี2 5 6 4ั5 6 5จังหวัดสุรินทร์ราคา14,800บาทถึง15,600บาทจังหวัดนครราชสีมา15,000บาทถึง15,500บาทจังหวัดอุบลราชธานี13,600บาทถึง14,300บาทจังหวัดศรีสะเกด14,000บาทถึง15,500บาท จังหวัดบุรีรัมย์14,400บาทถึง15,000บาทจังหวัดร้อยเอ็ด14,000บาทถึง15,000บาทจังหวัดมหาสารคาม12,500บาทถึง15,300บาทจังหวัดยโสธร13,200บาทถึง15,800บาทจังหวัดชัยภูมิ14,000บาทถึง15,000บาทจังหวัดอำนาจเจริญ13,900บาทถึง15,400บาทจังหวัดนครพนม 14,000บาทถึง15,200บาทจังหวัดขอนแก่น14,400บาทถึง15,400บาทจังหวัดสกลนคร14,000บาทถึง15,400บาทจังหวัดกาฬสินธุ์15,000บาทถึง15,500บาทจังหวัดอุดรธานี13,500บาทถึง14,400บาทอันนี้ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น100บาทนะครับจังหวัดหนองบัวลำพู15,000บาทถึง15,600บาท จังหวัดน้องคาย13,700บาทถึง14,500บาทและจังหวัดมุกดาหาร15,000บาทถึง15,500บาทมาที่ก็เปลือกปทุมธานีนาปังปี2565จังหวัดสุพรรณบุรีราคา11,300บาทถึง11,400บาทจังหวัดราชบุรี11,700บาทถึง11,800บาทจังหวัดชัยนาท11,000บาทจังหวัดลพบุรี 10000บาทถึง1200บาทจังหวัดสิงห์บุรี11000บาทถึง11500บาทจังหวัดปทุมธานี1800บาทและจังหวัดนครนายก1900บาทวันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับมาต่อที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปีปี2564/65ัจังหวัดขอนแก่นราคา9700บาทถึง1300บาทจังหวัดอุดรธานี9000บาทถึง1600บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น200บาทนะครับจังหวัดสกลนคร9,000บาทถึง10,000บาทจังหวัดกาลสิน์9,600บาทถึง15,000บาทจังหวัดอุบลราชธานี8,500บาทถึง9,000บาทจังหวัดมาสารคาม9,200บาทถึง10,000บาทจังหวัดร้อยเอ็ด9,000บาทถึง9,500บาทจังหวัดชัยภูมิ9,500บาทถึง10,000บาทจังหวัดหนองบัวลำพู16,000บาท จังหวัดนองคาย9 0 0 0บาทถึง9,800บาทอันนี้ราคาสูงสุดก็ปรับเพิ่มขึ้น200บาทนะครับและจังหวัดมุกดาหาร10,000บาทถึง1 0 5 0 0บาทมาที่ก็เปลือกเหนืยอเมล็ดคะนาปีปี2 5 6 4ทับหจังหวัดอุดรธานีราคา8,500บาทถึง9,600บาทอันนี้ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้นจากเดิม200บาทนะครับจังหวัดอำนาจเจริญ7,500บาทถึง9,000บาท และจังหวัดมุกดาหาร8,00 0บาทถึง8,500บาทมาตอบที่รายการสุดท้ายนะครับก็เปลือกเหนียวเมล็ดคะนาปังปี2565จังหวัดขอนแก่นราคา7,200บาทถึง8,200บาทจังหวัดสกลนคร9,200บาทจังหวัดน้องคาย700 0บาทถึง7,500บาทและจังหวัดแพร่9000บาทวันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ สำหร so ับการรัปเดียราคาข้าววันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรียนลองคนรักเกษตรด้วยนะครับสำหรับใครที่มีราคาข้าวนะครับสดนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้นะครับเผื่อทําเปลี่ยนตารางให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ